อ้าวเหรอคะว้าว
ค่ะ2-3วันหลังจากทานแล้วไม่ได้ยินเสียงจามเลย แล้วเวลาตอนดึกเราก็ไปยืนฟัง
อืม
ไปยืนสังเกตอาการเฮ้ยฟังเฮ้ยทำไมลูกเรานอนเงียบเลยนอนหลับลึก
ค่ะ อืม
แล้วหายใจฟีดฟีดก็ไม่มีปกติเขาเป็นคนเหมือนนอนกรนนะแต่จริงไม่กรนมันเหมือนเขาหายใจ
อืม อือฮึ
ไม่สะดวก
ค่ะ
การหายใจติดขัด
อืม
หลังจากนั้นก็อาการหายเลย
เป็นหอบค่ะ เป็นมาหลายปีแล้วล่ะค่ะ เช้ามาต้องพ่นยา ตกเดือนละ2 หลอด ลูกลูกเขาซื้อมาให้ทาน ง่ายค่ะ กินได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กล่องที่3จากพ่นยาเดือนละ2 หลอดเหลือหลอดเดียว
ค่ะ
เป็นโรคภูมิแพ้หายใจไม่ทั่วท้องคัดจมูกมากแน่นหน้าอกทานไปได้ประมาณสัก1 อาทิตย์ตื่นเช้าขึ้นมาหายใจอิ่มขึ้นหายใจโล่งขึ้นตอนกลางคืนนอนหายใจสะดวกอ่ะไม่เหมือนเมื่อก่อน
หายใจไม่โล่ง หายใจไม่อิ่ม หายใจลึกๆไม่ได้ หายใจไม่ทั่วท้อง หลังจากทานไปได้ประมาณ 20 กว่าวัน หายใจได้โล่งขึ้น หายใจลึกๆ ยาวๆได้